สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับที่นี่คือ เอ่อ อะไรนะ บ้านอาคม <laughs> มีหลายบ้าน พี่เข้มมีหลายบ้านจัดจำชื่อ channel ตัวเองไม่ได้ใช่ไหม ช่วงนี้งานยุ่งๆนะ เพราะว่าพี่เข้มเนี่ยไปเอ่อต่างจังหวัดมา แล้วก็ไปเป็นวิทยากรนะครับ มันก็เป็น โอ้โห เป็นอาชีพที่แบบว่าเราไม่คาดคิดนะว่าเราจะได้ไปทำงานตรงนั้นนะครับ ปกติก็เป็นคนอยู่บ้านนะ ปล่อยตัวเซอร์ๆแต่งตัวเซอร์ๆแล้วก็ไว้ผมแบบเซอร์ๆด้วย นะ แต่ตอนนี้ก็คือ <laughs> ตัด ตัดผมสั้นแบบเรียบร้อยเลยนะครับ ก็คือ มีความเรียบร้อยขึ้นมาบ้างนะ เกี่ยวกับจิตวิทยานี่แหละ เพราะว่าพี่เข้มนี่จบป.ตรีจิตวิทยานะครับ ก็เลยเอาวิชามาใช้ครับ ขึ้นเป็นวิทยากรคู่กับเพื่อนสนิท อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามานะมาค้นพบศักยภาพในตัวคุณกันดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวคนเราเนี่ยบางทีจะมีอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในตัวโดยที่คนอื่นยังไม่รู้ บางทีตัวเราเองก็ยังไม่รู้นะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ ผู้คนมองว่าคุณมีอะไรดีมากกว่าที่คุณคิดบ้าง เพราะบางครั้งเราเองก็ไม่ทันคิดว่าเราเองมีดี แถมบางคนเนี่ยถนัดในเรื่องของการถ่มถุยตัวเองด้วย <laughs> เออ คือไม่รู้เป็นไรนะ บางทีชอบแบบถ่มถุยตัวเอง คิดว่ามันคือการแบบถ่ม เขาเรียกอะไร ถ่อม ถ่อมตัว humble ใช่ไหม แต่บางคนละความหมายนะ กลายเป็นว่าไปถล่มตัวเองเพื่อให้คนอื่นเหยียบย่ำอะไรแบบนี้ก็มี ซึ่งน่าสงสาร แต่วันนี้เราจะมาดูอะไรดีๆนะครับ ข้างหน้าเพื่อนนะครับ มีไพ่ทั้งหมดสามใบ เอ้ย สาม สามกองนะครับ พี่เข้มได้ เอ่อ ให้เลือกไว้แล้วนะครับ กองที่หนึ่งนะครับ เป็นกองม้ากองที่สองครับ เป็นกองเรือ และกองที่สามครับ เป็นกองบิชอปครับ ให้เพื่อนๆนะกดที่ time stamp เพื่อเลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยครับ โอเค สวัสดี สวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะครับ กองที่หนึ่งของเรานะครับ เป็นกองม้านะครับ คุณอยู่กับ เรานะครับใน topic ที่ว่าผู้คนมองว่าคุณมีอะไรดีมากกว่าที่คุณคิดบ้าง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวคุณมีอะไรดีนะมากกว่าที่ตัวคุณคิดคุณอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้นะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับพอเวลานึกถึงตัวเองแล้วเพื่อนนึกถึงไพ่ใบนี้ใช่ไหมไพ่ใบนี้ก็คือ judgment นะครับ judgment เป็นเรื่องของคำพิพากษานะครับข้อตกลงการเขาเรียกอะไรการพิพากษาการตัดสินตัดสินใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แสดงว่าชาวกองนี้เป็นคนที่ตัดสินใจเก่งนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพื่อนได้อะไรบ้าง judgment ครับ Queen of Coin นะ High Priestess นะครับ แล้วก็ Death นะครับ ลักษณะเพื่อนชาวกองนี้คุณมีความลึกลับนะครับ มีความลึกลับนะ เป็นคนที่กล้าตัดสินใจ แล้วก็ ดวงของเพื่อนชาวกองนี้ค่อนข้างจะเป็นดวงใหญ่นะครับ มีไพ่ Major Arcana มาถึงสามใบเลยทีเดียวนะ เป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่ เป็นคนที่มีความดวงใหญ่ ดวงดี ดวงเฮง ดวงแรง นะแต่บางครั้งไอ้ความดวงแรงของเพื่อนๆเนี่ยมัน เอ่อมันจะมาได้ทั้งข้อดีข้อเสียนะครับมันมีข้อดีก็คือ เวลาเพื่อนได้อะไรมาเนี่ยมันจะได้มาในปริมาตรที่แบบว่าเอ่อเยอะมากๆนะดีก็ดีมากๆนะเวลาที่แบบว่าเจออะไรซวยๆนะบางทีก็จะเจอเรื่องหนักๆเลย เรื่องหนักๆในชีวิตอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเป็นไพ่ judgment ด้วย ข้อดีของเราก็คือว่า เราเป็นคนมีเสน่ห์นะครับไพ่ High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ของเรื่องของเสน่ห์ นะครับ Queen of Coins นะครับราชินีก็มากับเหรียญนะครับ มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบมีมาด ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเออก็คุณก็จะมีมาดเป็นพิเศษ รู้จักจับเสื้อผ้ามา mix and match รู้จักการแต่งตัวแต่งตัวดี นะแต่งตัวดีให้ตัวเองดูดี มี สไตล์การแต่งตัวที่เป็นของตัวเองมีเอกลักษณ์ แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวคือเรียกดึงดูดสายตาคนอื่นๆได้ว่างั้นเถอะ เรียกสายตาคนอื่นๆได้นะครับอันนี้ก็คือเป็น ข้อดี นะ เนี่ยเป็นข้อดีของเพื่อนๆ แล้วก็มีไพ่เดทนะครับหลายคนในที่นี้เนี่ยคุณทำงานเกี่ยวกับอาชีพด้านสุขภาพ เป็นหมอนะตำรวจเอ้ยตำรวจไม่ใช่เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเอ่อเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับนิวเทรียนน่ะเขาเรียกอะไรนักโภชนาการ นะเป็นแพทย์เป็นแพทย์แผน ปัจจุบันแพทย์แผนโบราณ เอ่อเป็นเรื่องของสุขภาพเภสัชเป็นเอ่อหมอนวด เป็นหมอนวดได้ไหมได้ คือมันไม่ใช่แค่นวดแบบว่า ไม่ใช่หน้าแต่เป็นเรื่องของการนวดแบบ แก้อาการ นะ การนวดแก้อาการเนี่ยคนละความหมายกับแบบนวดนวดหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะนวดแก้อาการเนี่ยความสามารถต้องสูงนะบางทีต้องรู้จักเส้นประธานทั้งสิบอะไรอย่างนี้เออเกี่ยวกับร่างกายบางทีต้องเรียนอนาโตมีด้วยวิชาของหมอฝรั่งวิชาอนาโตมีนี่เรียนยากมากนะครับ นะบางคนก็มีวิชาไปถึงขั้นนั้นนะครับ แล้วก็มีเสน่ห์นะครับนี่ถ้าเป็นไพ่ High Priestess เนี่ยหยิบจับอะไรเนี่ยนะ Queen of Coin เนี่ยนะครับ หยิบจับอะไรนะครับเป็นเงินเป็นทองดูหรูดูแพงดูดีดูรวย นะครับทุกคนก็คือจะดูรวยนะ กล้าตัดสินใจนะครับแต่ดวงดวงจะแรงหน่อยนะครับ แต่ข้อดีก็คือเรา เป็นผู้ลิขิตดวงของตัวเองได้ แต่ถ้าเพื่อนๆชาวกองนี้เลือกกองนี้มาแล้วก็ ไม่กล้าลิขิตชีวิตตัวเองเนี่ยเราจะไหลไปตามแบบวิบากกรรมได้ง่าย นั่นแหละบางทีเราไปเจอเรื่องเจ็บปวดเนี่ยเออเราไปเจอเรื่องเจ็บปวดเราจะถอนตัวออกมาเนี่ย ยากนะเพราะเราก็มีอะไรที่แบบ เจ็บปวดได้ง่ายและที่สำคัญคือถ้าเราแบบไหลไปตามดวงตามชะตากรรมของเราเนี่ยเรามักจะเจอความผิดหวังในเรื่องความรักแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยชอบมาแบบ มาอีออมาหยอดมาทำให้เราปล่อยตัวปล่อยใจไปรักเขาเรื่อย แต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันเป็นโชคร้ายมันเป็นโชคดี เพราะว่า เราถ้าสามารถตัดใจ หรือว่าตัดออกจากเส้นทางอ่ะบางทีว่าอาจจะไม่ได้เจ้าชู้ก็ได้นะแต่ว่าเขาก็มีคุณสมบัติที่ไม่ดีพอ เราก็กล้าที่จะเลือกนะอะไรที่มันดีๆให้ตัวเองนะครับดังนั้นชาวกองนี้เนี่ย คุณมีดีมากกว่าที่คุณคาดคิด นะเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความสามารถด้านสุขภาพของคุณเรื่องที่สองคือเรื่องเสน่ห์นะครับคุณดึงดูดมาคนทุกรูปแบบนะการแต่งตัวดูดูหรูดูดีดูแพงดูโฉบเฉี่ยวและที่สำคัญคือเป็นเจ้าชะตาชีวิตของตัวเองคุณเป็นคนที่ลิขิตชีวิตของตัวเองและเป็นคนที่เลือกได้ว่าจะเอาตัวเองอยู่ตรงนั้นหรือว่าจะเดินออกมานะก็แล้วแต่ว่าคุณจะยินยอมผู้คนมองว่าคุณมีความสามารถนะอาจจะมีความลึกลับแต่มีเสน่ห์นะครับโฉบเฉี่ยวเป็นคนที่แบบว่า น่าค้นหา คือรู้ว่าเพื่อนๆมีดีข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วเขามั่นใจว่าข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หกเนี่ยคุณก็จะต้องมี เออตอนนี้ยังมีหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาแต่เขามั่นใจว่าคุณจะต้องมีอะไรดีๆมากกว่าที่เขาเห็นจากรูปลักษณ์ภายนอกแน่นอนนะครับ ดูหรูดูแพงรู้จักการแต่งตัวนะครับรู้จักการวางตัวในสังคมนะครับ โอเคนะครับก็ครบถ้วนสำหรับพวกเราชาวกองที่หนึ่งนะ แล้วเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยนะครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่สองนะครับกองที่สองของเรากับ topic ที่ว่าผู้คนมองว่าคุณมีอะไรดีมากกว่าที่คุณคิดบ้างเดี๋ยวเรามาส่องดวงของคุณกันนะเออมีอะไรดีมากกว่าที่คุณคิดบางทีคุณอาจจะคิดไม่ถึงนะครับ ขอดูหน่อยสินะครับชาวกองนี้นะตัวตนของคุณนะครับ Four of Cups ครับ โอ้ The Empress ครับนี่พี่แค่มั่นใจว่าชาวกองนี้มาพร้อมความสวยนะครับ Hangman แล้วก็ Devil กองนี้ก็เป็นกองที่สวยโฉบเฉี่ยวและมีเสน่ห์กองหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่าชาวกองนี้เป็นคนที่พอใจอะไรค่อนข้างยากและเป็นคนที่ยึดติดนะครับถ้าเกิดว่าสำหรับคุณที่แบบโสดนาน และมาเลือกกองนี้ส่วนใหญ่มักจะด้วยเหตุผลที่ว่า คนเก่าเขาทำไว้ดีเราหาอะไรที่แบบว่า ชอบเผลอเนาะไปเปรียบเทียบกับคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายนะครับแล้วก็มักจะมีคนที่เข้ามา ในชีวิตของคุณ แต่คุณรู้สึกว่าบางทีมันยังไม่อิน เออมันมันยังไม่อิน คุณก็เลยยังไม่ได้เลือกที่จะ รักใครเข้าสักคนหนึ่ง เพราะว่าเพราะว่าแบบคนเก่าก็ทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันมีข้อเปรียบเทียบไง เออมันมีมันมีข้อเปรียบเทียบ นะ คุณก็เลยมักจะเป็นคนที่แบบว่าช่างเลือกเนาะช่างปฏิเสธ ที่พี่เข้มพูดถึงเนี่ย ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะคนช่างเลือกก็มีดีในอีกรูปแบบหนึ่งคือเราต้องมั่นใจว่า ตัวเราต้องได้ของดี ถ้าได้ของไม่ดีก็คือจะไม่เลือกนะครับก็เลยเป็นคนช่างเลือกเลือกแล้วเลือกอีกนะ เออเลือกอยู่นั่นแหละสรุปแล้วชีวิตนี้นะเสียเวลาแบบการเลือกของเนี่ยนานมากนะครับชาวกองนี้ เป็นคนที่ไม่พอใจอะไรง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูดูหรูดูแพงนะมีระดับนะครับมีไพ่ Empress ขึ้นเนี่ย หลายคนเห็นคุณเนี่ยก็รู้สึกว่าคุณโฉบเฉี่ยวอยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก คือชาวกองนี้คุณมี choice นะครับมี choice มีคนเข้ามาให้เลือก แต่คุณเป็นคนเลือกมากนิดนึง เอาแต่ข้อดีคือมีให้เลือกนะ Empress เนี่ยเป็นไพ่ของความสวยความงดงามสัญลักษณ์ของความเป็นแม่ เดี๋ยวของความเป็นพระแม่ ความอบอ้อมอารีของความแบบอบกอดใครมาเห็นก็อยากกอดนะครับ ไลฟ์สไตล์ของคุณจะทำให้คุณดูดีนะครับในสังคมนะครับผู้คนต่างก็อยากได้แต่คุณมีความฉลาดแกมโกงนะมีไพ่ Devil ขึ้นมา ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนซื่อบื้อ ไม่ใช่คนใส่ซื่อแล้วก็นึกจะยอมใครก็ยอมง่ายๆ ไม่ง่าย เป็นคนที่ไม่ง่ายแล้วก็มักจะรู้ทันคนอยู่เสมอๆแม้ว่าจะมีคนเข้ามาหลอก แต่มีคนรู้ทัน นะคือเรานี่เองที่รู้ทันนะครับแต่หลายคนกว่าจะได้รู้ทัน <laughs> ก็ผ่านช่วงเวลาเจ็บปวดมาเยอะนะ เรียกว่าเจ็บมาเยอะเข็ดมาเยอะก็เลย เอ่อ มีภูมิคุ้มกันเยอะ นะก็เลยกลายเป็นคนช่างเลือกไปนะกล้าปฏิเสธนะครับ ในอนาคตเนี่ยถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีเข้ามาให้เลือกเรื่อยๆนะเพราะไพ่ Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่แบบดึงดูดนะครับดังนั้นถ้าคุณมองว่าตัวเองไม่ดีนะครับหน้าตาไม่ดีนะครับอันนี้บอกเลยว่าไม่จริงเพราะมีคนชอบและมีคนหลงไหลหนักมากนะนี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือคุณเป็นคนช่างเลือกนะครับ คุณอาจจะคิดว่าไอ้ฉันไม่เหมาะคนนั้นคนนี้จริงๆคุณ คุณเหมาะในทุกพลังงาน ถ้าพลังงานที่ดีถ้าคุณอยากคว้าไว้เมื่อไหร่ คุณก็สามารถทำจิตคุณให้ชิน แล้วคว้าสิ่งนั้นเอาไว้ได้ จิตของคุณลึกๆอาจจะไม่เชื่อว่าไอ้ตัวฉันจะมีแฟนได้หรือเปล่าฉันจะเหมาะคนนั้นคนนี้หรือเปล่า จริงๆเหมาะ นะครับ คุณสามารถยกระดับจิตของคุณเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการนะครับหลายคนก็อยู่ในการเรียนรู้อยู่ในการฝึกฝนนะครับแต่กองนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าวิธีการฝึกฝนของคุณเนี่ยบางครั้งมันมาในรูปแบบของ ภาพใบนี้เนาะเขาห้อยหัวลงมาหัวทิ่มนะครับ เออบางคนถนัดในเรื่องของการทรมานตัวเองทรกรรมตัวเอง เพื่อเพื่อให้ได้รู้ว่าเอออย่าหาทำ <laughs> นะเออพอพอรู้ตัวว่าเออการที่เราถ่มถุยตัวเองแบบนี้มันไม่ดีนะครับคราวหลังก็อย่าหาทำแล้วกัน ขอให้มั่นใจว่าตัวคุณมีดีนะครับมีดีมีเรื่องดีๆเยอะแยะมากมายนะครับ มีไพ่ Empress ขึ้นนะครับ บางทีการที่เรารู้จักทำให้จิตของเราเนี่ยคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมที่ดี คุ้นชินกับการได้รับนะครับนี่ พนมมือไหว้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสิ่งที่เข้ามาในชีวิต สิ่งที่เราได้รับนะเป็นสิ่งดีๆจากคนอื่นในชีวิตขอบคุณสิ่งนั้น ขอบคุณ ที่เราได้ทำให้คนอื่นก็ได้นะก็อย่างน้อยเราได้ทำให้สังคมเราทำแล้วรู้สึกดีก็ขอบคุณตัวเอง และท้ายที่สุดคือขอบคุณสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วโดยที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเราก็ได้เช่นดอกไม้มันบานของมันอยู่แล้วคนคนหนึ่งช่วยเหลือคนคนหนึ่งซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราแต่รู้สึกว่าเออสิ่งนี้มีแล้วมันจะลงโลกจะลงสังคมให้มันดีก็ขอบคุณสิ่งนั้นนะครับทำในใจก็ได้หรือจะเขียนรายวันก็ได้เนี่ยนะครับจิตคุณจะคุ้นชินกับสิ่งที่ดีๆนะครับและคุณก็จะเป็นคนทันคนโดยอัตโนมัติทันคนที่ไม่ดีแต่คุณก็ยังเห็นเห็นข้อดีในสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า นะครับ นี่แหละนะ ผู้คนมีสิ่งดีๆ ผู้คนมองว่าคุณมีดีมากกว่าที่คุณคิดหนึ่งคือความสวยความงามนะครับการอยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกการที่คุณมีเสน่ห์เย้ายวนนะครับเดวิลนะครับเวลาที่คุณเดินไปไหนมาไหนคุณปรากฏกายแบบมีเซ็กแอปเพีลที่สูงนะครับ แล้วก็คุณเป็นคนช่างเลือกนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่คุณมีดี นะครับส่วนด้านไม่ดีอะไรเงี้ยพี่เข้มก็พูดแซมๆไปแต่เพื่อนไม่ต้องรับก็ได้นะรับไปในสิ่งดีๆก็ได้นะครับโอเคเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่สามนะครับกองที่สามของเรานะครับเป็น กองที่เพื่อนเลือกมาเนี่ยสัญลักษณ์ของเราก็คือ อันนี้ นะ ไออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีฝุ่น แกะฝุ่นก่อน เออสัญลักษณ์ของเราก็คือบิชอปนะครับเพื่อนๆครับ มาดูกองบิชอปของเรากันนะครับ topic ของเราในวันนี้ก็คือว่า ผู้คนมองว่าคุณมีอะไรดีมากกว่าที่คุณคิดบ้างนะบางคนอาจจะนึกไม่ถึงนะว่าเรามีอะไรดีวันนี้เราจะมาส่องดูกันนะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกเนี่ยเป็น Eight of Swords นะครับบ่งบอกว่าจิตใจของคุณแน่วแน่มั่นคงตัดสินใจอะไรได้อย่างเด็ดขาดนะครับเป็นคนที่เด็ดขาดและมีความโฉบเฉี่ยว ในเรื่องของการตัดสินใจนะครับตัดสินใจได้อย่างมั่นคง ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ Two of Coins นะครับสองเหรียญ สองเหรียญของสำหรับนี้ดีนะ เป็นทางเลือกนะครับมีทางเลือกมี choice มีการตัดสินใจ แล้วก็บางคนอาจจะมีงานมากกว่าหนึ่งงาน นะบริบทของเรา นะถือเขาเรียกว่า ถืองานมากกว่าหนึ่งงาน เลี้ยงลูกมากกว่าหนึ่งคน อย่างในภาพนี้เขาเลี้ยงลูกมากกว่าหนึ่งคนนะครับ บางคนมีงานมากกว่าหนึ่งงานบางคนชอบทำอะไรแบบมีมัลติฟังก์ชัน ทำอีกอย่างหนึ่งก็ดูดีทำอีกแบบหนึ่ง ก็ทำได้ทำได้ดีนะครับมีงานสองทางรายได้สองทาง หรือมากกว่านั้นก็ได้นะ King of Swords นะครับโอ้โหราชาดาบตรงนี้เป็น เป็นนกนะคล้ายๆกริฟฟินพี่เข้มชอบภาพเขามากเลยอ่ะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะครับตัดสินใจอะไรได้อย่างมั่นคงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตมีปัญหาหนักมากที่เข้ามาแก้นะครับในชาวกองที่คุณสามารถที่จะแก้ได้นะ Six of Wands นะครับหก หกไม้เป็นลักษณะของเป็นคนที่เป็นผู้นำ นำเพื่อนๆนำคนรอบข้าง นำนะไปสู่จุดที่ดีกว่า ชาวกองนี้มักจะเป็นลักษณะของผู้นำของคนนะครับที่เก่งเก่งคนเก่งงานนะครับบริหารเก่งนะ แล้วก็หลายคนบริหารเก่งมากจนมีงานมากกว่าหนึ่งอย่างในมือ มีความมั่นคงมีความเด็ดเดี่ยวมีความเข้มแข็งมีความแข็งแรง นะครับแต่เวลาเวลาตัดสินใจอะไรเนี่ยคือเวลาเด็ดขาดก็คือเด็ดขาดจริงๆเลยนะ แบบว่าไม่กลัวเลยนะที่ต้องตัดใครออกไปตัดเนื้อร้ายออกไปนะครับกล้าตัดสินใจได้อย่างมั่นคง แต่บางครั้งอาจจะมีการแบบใช้พระเดชนะมากกว่าพระคุณ <laughs> เออมีความแบบจริงจังไงแต่ถามว่าเป็นบอสที่ดีไหมเป็นเจ้านายที่ดีไหมคุณเป็นเจ้านายที่ดีได้เลย นะเพราะว่าการตัดสินใจของคุณมันไม่ได้เหยาะแหยะ มันจะเป็นต้องตัดก็คือต้องตัดบางคนอาจจะไม่ชอบ แต่เราก็ต้องรักษา สิ่งที่มัน มีประโยชน์ สิ่งที่มันมีประโยชน์มาก นะครับกับทีมงานของเรา กับคนรอบข้าง ทำให้บางทีเนี่ยเวลาลูกน้องเนี่ยเขาจะรักเราเขาจะรักในส่วนนี้นะในส่วนของความเด็ดเดี่ยว ในส่วนของความจริงจัง เขาอยู่กับคุณเนี่ยเขารู้ว่าคุณไม่พาเขาไปล่มจม <laughs> ไม่พาเขาไปเลอะเทอะไปเฉลยถลายทะเลถลายที่ไหนไม่มีทางนะครับ ชาวกองนี้จะมีความโดดเด่นในเรื่องของความมั่นคงความเข้มแข็งความแข็งแรงหลายคนเนี่ยทำงานเก่งนะครับมากกว่าหนึ่งงานในเวลาเดียวกันแล้วก็กล้าตัดสินใจนะครับกล้าตัดเนื้อร้ายนะครับเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมาก แก้ปัญหาเฉพาะหน้ามันมีทุกงานเลย มันมีหลายๆงานมันมี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง เอ่องานอะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิต คุณทำได้และทำได้ดี หกไม้เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่แบบเดินนะเดินไปข้างหน้า และไปในทิศทางเดียวกัน ลูกน้องชอบลูกน้องรัก คนอื่นๆรัก รักในความเด็ดเดี่ยวและในความจริงจัง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง อันนี้เป็นข้อดีของเราทั้งหมดเลยนะ ลักษณะของงานนะครับ บางคนเนี่ยก็จะมีงานที่หนึ่งคือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเป็นวิทยากรก็ได้นะครับมีทีมมีลูกทีมเป็นเจ้านายตัวเองก็ได้เป็นนายตัวเองได้หมดเลยนะครับหรือบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าไปอยู่ในอาชีพสายงานแบบตำรวจทหาร ศาลอะไรที่ต้องใช้แบบความหนักแน่นความมั่นคงในการชี้ถูกชี้ผิด ตัดสินระหว่างสองอย่างสองเรื่อง ข้อผิดพลาดต่างๆทนาย กองนี้ก็สามารถทำได้ดีเช่นกันถ้าเกิดว่าใครที่แบบโอ๊ยพี่เข้มฉันไม่ได้ทำอะไรที่ได้กล่าวมาเลยนะครับ เอ่อความสามารถหรือว่าคุณสมบัติที่พี่เข้มเอาไปพูดอยู่เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไป adapt เอาไปปรับเอาไปใช้กับงานของเพื่อนๆได้ นะอย่างเช่นหนึ่งดาบเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่มีความตัดสินใจมั่นคงเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ใช่ไหมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งคืออยู่กับงานอะไรก็รอดเป็นวิทยากรก็เหมาะ นะมีลูกทีมมีทีมอะไรเงี้ยก็เหมาะนะครับก็ได้ นะ แต่คุณจะมีความเข้มมากกว่าคนอื่น นะถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยคุณก็จะมีการแบบใช้พระเดชมากกว่าพระคุณ นะ เออมีความเด็ดเดี่ยวมีความรุนแรงมากกว่าผู้หญิงคนอื่นๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โอเคก็คือครบถ้วนแล้วนะครับกับชาวกองที่สามของเรานะครับ ผู้คนมองว่าคุณมีอะไรดีมากกว่าที่คุณคิดบ้างนะครับก็จาก เหตุผลที่ได้กล่าวไปในข้างต้นนะครับพี่เฮมได้แปลไพ่ให้ไปในข้างต้นใครไม่ฟังสามารถย้อนฟังดูได้ นะ ย้อนฟังดูได้นะครับตั้งแต่เริ่มกองที่สามนะ โอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปนะสวัสดีนะเพื่อนๆนะแล้วเจอกันท้ายคลิปครับสวัสดีด้วยครับ โอเคแล้วเพื่อนๆสวัสดีด้วยครับ ชาวท้ายคลิปเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันเนาะไพ่ใต้กองเนี่ยเอ่อช่องของเราก็จะใช้อะไรที่เป็นแบบ random random นะ Ace of Wands นะครับหนึ่งไม้เป็นวิชาใหม่ๆเป็นสิ่งใหม่ๆที่เราจะได้แบบค้นคว้าค้นหานะครับค้นหาตัวตนค้นหาสิ่งดีๆค้นหาสิ่งใหม่ๆ ค้นหาอะไรก็ได้นะครับที่เรา เอ่ออยากเรียนนะครับวิชาใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับบ่งบอกว่าตัวเรามีไอเดียมีความคิดการริเริ่มสร้างสรรค์นะครับมีไอเดียใหม่ๆมีแนวคิดใหม่ๆที่จะหาอะไรใหม่ๆมาเพื่อใช้กับตัวเองเพื่อใช้กับ วิชาวิชาชีพต่างๆบางคนหมายถึงงานใหม่ๆก็ได้ด้วย นะครับช่วงนี้จึงเป็นช่วงดีๆนะครับที่เราจะได้ค้นคว้าค้นหาอะไรใหม่ๆเปิดประสบการณ์นะครับกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อ ก็เพื่อตัวเราเองอย่างที่เพื่อที่จะได้ทดลองอ่ะนะพอทดลองแล้วมันเหมาะปุ๊บ เราก็จะก้าวไปสู่ในสังคมนั้นวิชานั้นๆนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะครับ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถบบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยนะครับมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นให้รับไปแต่คำที่ดีอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไป นะ อ่าโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับก็ ท่านเพื่อนชอบนะในคลิปของเราในสไตล์นี้นะครับก็สามารถที่จะ support สนับสนุนได้นะครับโดยการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่อง หรือว่าดูดวงส่วนตัวหรือว่าบางคนไม่ชอบดูดวงขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มเนี่ยหลังไมค์ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับการสนับสนุนโดยไม่ต้องใช้เงินคือการ กด Subscribe Like Share อ่า Subscribe Like Share เป็นปุ่มที่สามารถกดฟรีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรา แล้วเจอกันนะครับสวัสดีด้วยนะครับ